สวัสดีค่ะครัวคุณรุ่งนะคะ ดอกพริกนะคะ ถ้าอากาศโพเพนะคะ ดอกเขาก็ยังไม่หุบนะคะ เขาจะบานอยู่นะคะ ถ้าไม่มีแดดก็ดอกก็ยังบานอยู่นะคะ อากาศโพเพอย่างนี้นะคะ เขาชอบค่ะ ต้นพริกนะคะ เขาชอบนะคะ ดอกก็จะไม่เหี่ยวนะคะ นี่พามานะคะ นี่ค่ะ รดน้ำจุลินทรีย์เสาข้าวกับน้ำเสาข้าวทุกวันนะกล้วยไม้ก็จะบานนะคะ ดอกจะสวย แตกกิ่งแตกใบบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นพริกนะคะพริกขี้หนูสวน อากาศโพเพดอกก็ยังบานอยู่นะคะ เขาชอบอากาศโพเพนะคะ ดอกจะบานสวยนะคะ ถ้ายิ่งไม่มีแดดนะคะ ดอกก็ยังบานอยู่นะคะ ดอกพริกอะค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มจะหุบแล้วนะคะนี่ค่ะ แต่อากาศโพเพดอกก็ยังบานอยู่นะคะ ต้นพริกของเรานะคะต้นนี้นะคะ เก็บได้ทีนะ 20-30 ลูกเนี่ยนะคะ ครั้งทีละมากๆเลยนะคะ นี่ก็ 4-5 รอบแล้วนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่ตายนะคะ ยังงดงามอยู่นะคะ เพราะเรารดน้ำจุลินทรีย์ ทุกอาทิตย์นะคะ น้ำจุลินทรีย์จากข้าวจ้า ดอกสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดอกพริกนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ให้นะคะ ตอนนี้เราได้เก็บ ทับทิมมาแล้วนะคะ เพื่อให้ต้นสลัดเขาชูคอได้สวยงามนะคะ นี่ค่ะเราตัด ส่วนบนไปนะคะเขายังแตะข้างๆอีกมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็สูงอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้เวลาเก็บผักแล้วค่ะ เก็บไปรับประทานทุกต้นเลยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด กวางตุ้งก็ปักชำไม่ยากนะคะ นี่ค่ะขึ้นสงามเลยเห็นไหมคะ แต่ละต้นที่เราซื้อมานะคะ เราก็ตัดหัวมาปักชำนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ยัง กินได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ แตกใบสวยเลยนะคะ ถ้าเราใส่กระถาง ถ้าปลูกในแปลงอาจจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกวางตุ้งที่เราซื้อ จากตลาดมาแล้วมากินไปหมดแล้วตัดหัวแล้วมาปักชำนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ดิน ที่มี ไส้เดือนนะคะ ดินจะดีค่ะ ปลูกอะไรก็จะงามนะคะ ลอง หามาปลูกดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดดาวและ Subscribe ให้นะคะ เผื่อเรามี คลิปใหม่ๆท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกนะคะ มะลิก็ออกดอกนะคะนี่ค่ะ แปลงนี้เราจะเก็บรับประทานหมดแล้วนะคะ เพื่อจะลงผักหน้าหนาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรามาปลูกกันดีกว่านะคะ คุณจะมีความสุขกินผักปลอดสารกันจ้า สวัสดีค่ะ